แต่เมื่อวานนี้เนี่ยทางราชวิทยาลัยจุฬาภรก็ได้มีการเปิดโครงการ w เว to School นะคะนำร่องในการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มให้กับเด็กและเยาวชนคือพอมีข่าวสองข่าวเนี่ยมาคนก็สงสัยบอกว่า,อ,าอ,อ้าวนอยอยบอกว่ายังไม่อนุญาตไงทำไมตรงนี้ฉีดได้ละ่ะอ้าฉีดได้เพราะอะไรเนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้อาจารย์หมอนิธิมหานนท์นะคะเลขาที่การราชวิทยาลัยจุฬาพรได้เปิดโครงการแว to s c h o o l นำร่องฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ให้กับเด็กและเยาวชนเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนก่อนที่จะเปิดเทอมนะคะ โดยเมื่อวานนี้เป็นวันเยาวชนแห่งชาติพอดีอ๋อยี่ิกันยายนอก็เลยถือโอกาสได้เพราะเคยเป็นเยาวชนมาก่อนอ๋อเหรอก็เลยถือโอกาสวันสําคัญของวันเยาวชนแห่งชาติเนี่ยฉีดวัคซีนปักเข็มแรกให้กับเด็กกลุ่มนี้่ไมตัวเข็มฉีดยากเลยนะดูมีเซลฟี่ด้วยเห็นไหมนะคะ เกาาง <c oughs> ่งกว่าผู้ใหญ่บางคนอีกนะคะเขามีการนําร่องฉีดให้กับเด็กและเยาวชนอายุระหว่าง10ถึง18ปีกลุ่มแรกกับ3โรงเรียนค่ะมีโรงเรียนสตรีวิทยาโรงเรียนสันติสุขวิทยาแล้วก็ศูนย์การเรียนรุ่งอรุณ2,000คนนะคะคุณหมอนิีิบอกว่าการจัดฉีดวัคซีนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เป็นส่วนหนึ่งของการวิจัยค่ะเป็นการวิจัยใน2ประเด็นก็คือศึกษาดูอาการข้างเคียงและก็การป้องกันการระบาดในโรงเรียนและในครอบครัวของเด็ก ซึ่งประเทศไทยจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมถึงแม้ว่าจะมีข้อมูลจากต่างประเทศแล้วก็ตามประเด็น,นส,ำสำคัญที่สุดก็คือคุณหมอพยายามจะชี้ว่าในเด็กเนี่ยถ้าหากว่ามีการระบาดก็จะไม่ได้มีอาการรุนแรงการเสียชีวิตก็จะน้อยนะคะแล้วที่สำคัญก็คือว่าเรื่องของการที่เด็กไปโรงเรียนส่งเสริมเสริมสร้างพัฒนาการของเขาเนี่ยมันน่าจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากกว่าเนี่ยนะคะแล้วหวังว่าข้อมูลจากผลการศึกษานี้ ทางอ,อยอจะทําการรับรองเพราะต้องการให้ใช้ในต่างจังหวัดเพื่อลดช่องว่างในการศึกษาของเด็กด้วยนะคะเรื่องความปลอดภัยหลังจากการรับวัคซีนค่ะวัคซีนซินโนฟามเป็นวัคซีนเชื้อตายมีความปลอดภัยสูงอาการข้างเคียงที่จะพบในเด็กที่ได้รับการฉีดวัคซีน ต่ำนะคะก็จะมีอาจจะมีไข้มีการเจ็บบริเวณที่ฉีดวัคซีนแต่ว่าความรุนแรงนั้นต่ำกว่าวัคซีนอื่นๆนะคะสำหรับโครงการนี้ของออาราชวุิทยาจุฬารณ์เนี่ยนะคะมีโรงเรียนสมัครเข้าร่วมโครงการ2รอบรวม132โรงนะคะ คิดเป็นจำนวนนักเรียนทั้งหมด18,000รายแล้วก็เริ่มต้นฉีดเมื่อวานนี้เป็นวันแรกคือซิโนฟาร์มเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับที่คุณหมอบอกมันมีการศึกษาในต่างประเทศอยู่ระดับหนึ่งแล้วในการฉีดให้กับเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีลงมานะครับแล้วก็หลายคนก็บอกโอ๊ปลอดภัยแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมขนาดลูกของโทนี่อค่ะยังฉีดซิโนฟาร์มเลย <laughs> น้องสาวโทนี่ก็ฉีดซิโนฟาร์มแต่ ลูกน้องโทน,นี่มาด่าวัคซีนเชื้อตายอยากได้วัคซีนอื่นอ๋อนะครับคือตอนนี้เนี่ยไอ้การกระแสโจมตีเรื่องวัคซีนจีนเนี่ยนะเบาแล้วนะคุณนันทยาเบาจนแบบเงียบไปเลยคนที่เคยโจมตีตรงนี้นะวันนี้ไม่พูดเลยะนะครับไปพูดเรื่องอื่นแล้วไอ้เพจด,ดังๆที่มีคนตามเป็นล้านๆวันนี้ไปพูดเรื่องอะไรตอนี้อะไรแล้วก็ไม่รู้แต่กลายมีประเด็นว่ายคนคนเริ่มกังวลกับ mrna สำหรับที่จะฉีดในเด็ก นะอันนี้ก็เป็นเรื่องเข้าใจได้เพราะว่าหลังๆเนี่ยข่าวสารเนี่ยพอมันกระแสมัน,ม,นมันเริ่มนิ่งอ่ะคนก็เริ่มหาข้อมูลกันเยอะๆนะครับเขาก็เอออย่างนั้นดีอย่างนี้ดีดีกว่าอะไรต่างๆองนันนี้ย้อนหลังไปนิดเดียวนี่ที่ต้องพูดเพราะว่ามันทําให้เราเห็นว่าไอ้กระแสการโจมตีวัคซีนนั้นเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องของข้อมูลหรือความรู้มันเป็นเรื่องของความพยายามที่จะโจมตีจะด้อยค่ากันและประโยงเรื่องการเมือง ไโยงเรื่องการค้านะอันนี้ดีกว่าอันนั้นเพราะประเทศนู้นเขาใช้ซึ่งวันนี้คนก็กังวลเรื่องพวกนี้น้อยลงนะหนังสือพิมพ์บางฉบับเนี่ยก็ยังคงเล่นประเด็นอยู่แบบเนี้ยฉีดวัคซีนไข้แล้วป่วยแล้วตายคือถ้าติดตามข่าวเรื่องวัคซีนเหมือนที่เราย้ำมาตลอดคือทุกประเทศมีแบบนี้หมดไม่ว่าจะวัคซีนยี่ห้อไหนเนี่ยก็จะมีเคสมีกรณีแบบนี้แต่ถามว่าเมื่อเทียบเป็นสัดส่วนแล้วเนี่ย น้อยมากานะคือไม่ใช่ว่าคนส่วนใหญ่ฉีดไปร้อยคนแล้วจะตายห้าสิบคนมันก็ไม่ใช่หนึ่งในล้านไม่ถึงหนึ่งต่อล้านคนอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งแล้วการตายการฉีดวัคซีนเนี่ยก็ยังไม่ได้สรุปว่าตายเพราะฉีดวัคซีนหรือตายเพราะโรคประจําตัวอะไรต่างเหล่านี้คนก็เริ่มกังวลน,น้อยลงนะในกระแสการโจมตีแต่บางทีนักการเมืองนี่นะ ตามไม่ทันกระแสผู้คนนะใช่ไหมฮะข่าวสารไปไม่ถึงเหรอคะออยังปั่นกันอยู่เลยนะครับหรือสื่อบางที่เนี่ยนะครับค่ะทีนี้